อืมเบื้องต้นนี่ครับเป็นยอดฝอยๆได้อยู่ยอดซุ้มเนี่ย อืมเบิ่งยอด โอ้ต้นนี้ก็งามอีกแล้วครับเนี่ยเบิ่ง สุดยอดเลย ต้นนี้ก็งามครับผม แตกยอดงามๆเลย สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องลูกจ้างอิสระครับ มื้อนี้ก็กลับมาพบพ้อกันอยู่โคกผักหวานคือเก่าล่ะครับมื้อนี้ พาพี่น้องมารอเบิ่งโคกเก่าที่เขาเคยมาเอาแต่ก่อนๆผุนเนาะครับหลังจากที่ฝนตกลงมาก็มาลุ้นกันล่ะครับ ว่าผักหวานเขาสิแตกยอดใหญ่ส่ำใดเนาะครับสิแตกสิยาวบ่สิมีให้เก็บบ่หรือแม่นเพิ่นสิมาเก็บไปก่อนแล้วนะครับ มื้อนี้เขาก็มาสายๆเนี่ยเด้อครับ ครับตะเวนอยู่เครื่องฟ้าแล้ว <laughs> ไปครับลุ้นนำกันเลย ว่าเขาสิมีความหมานบ่มื้อนี้ มาเบิ่งต้นแรกแหกหมานครับสำหรับเช้านี้เนาะโอ้พอมียอดให้เก็บให้เล็มอยู่ครับเนี่ย อืมหังหมด งามอยู่ครับเนี่ยโอ้ถือฝนเนาะอ่อนอวยสวยเลย โอ้มดแดง <laughs> มด มดแดงมดแดง ครับมึงโอ้ สร้างบ่ไข่เนี่ยเนาะเดี๋ยวไปแกงใส่ผักหวานจักหน่อยเนี่ย ทั้งมดแดงครับ บ่มีไข่ ถือฝนกำลังยอดอวบๆเลยครับ อ่อนเอเล่แล้วแกงหวานจ้วยๆแล้วครับ <laughs> หลังแตกงามๆเลย นี่ครับต้นแรกของเขาก็ถือว่า ได้หลายเติบอยู่เนาะครับเนาะนี่ครับ โอ้งามๆละ ไปครับมาเนี่ยหมดละไปรุ่นน้ำกันเรื่อยๆ อืมตัวนี้เป็นใบมันเลยครับ ใบมันนี่เอาไปลวกจิ้มเนาะครับ ลวกจิ้มพริกเข้ากันเลย โอ้มือต้นนี้ครับมึง อืม ต้นนี้ ต้นนี้กำลังแตกเลยครับ อ่อนๆเลยบ่ทันมีใบอยู่ โอ้ต้นนี้ ยืดถึงมันอ่ะ หมดหลาย โอ้ครับผม โอ้โอ้ อืมเถอะ ใบมันเลยโอ้ หมดหลายครับต้นนี้ ได้ซ้ำนี่ละ อืมเบื้องต้นนี่ครับเป็นยอดฝอยๆนี่ ได้อยู่ยอดซุ้มเนี่ย อืออู้ มดแดง โอ้ โอ้ ถึงมดแดงกัด อืมเอาเบิ่ง อืมเบิ่ง มีไข่บ่ล่ะเนี่ย ใหม่มาแย่มึงดู โอ้ยเป็นไข่น้อยๆอยู่ครับเนี่ยบ่มีไข่ ต้นนี้ก็งามครับแตกยอดงามๆเลย โอ้ต้นนี้ก็งามอีกแล้วครับเนี่ยเบิ่ง สุดยอดเลย โอ้ ยอดยางอ่อนเลยครับ เอลี่เลย สุดยอดเลย ยอดเนาะ เอเล่เลยโอ้ สอนครับครับเบิ้ง โอ้ งามงามเลยครับ ยอดย่างงามเลยครับมัน <laughs> ก้อนเอเล่เลย อืมเบิ่งต้นนี้ครับ ต้นนี้กำลังแตกขึ้นกัน อืมเบิ่งยอด อีกอีกต้นหนึ่ง ต้นนี้ก็งามคือกันครับ โอ้ยสอนยอดเนาะ อืมเบิ่ง ใครขึ้นมาเนี่ยละ ได้หลายเติบแล้วครับ โอ้ คักแล้วมาแล้ว โอ้เบิ่งต้นนี้ครับพุ่นน่ะเป็นใบมันแล้ว ทั้งถึงอ่ะแต่ว่าทั้งล่างนี่ยังงามอยู่ โอ้งามคักงามเนี่ยครับ โอ้ได้หลายแล้วครับมา มาแล้ว อืมต้นนี้จนยอดยาวแล้วครับ อืม มึงยอดนี่ โอ้งามๆเลยครับเบิ่งว่ะ อืมเบิ่งต้นนี้ครับ คุณน่ะ โอ้ยอดไหม เราจังไหนมาคักมาแหน่แท้ แตกเต็มต้นเลย เฮ้ยเก็บเอาแต่ยอดใหญ่ๆนี่เนาะครับนี่ละ สมยอดน้อยๆนี่เขาก็เสียไว้ถ้ามาเก็บอีกมื้อหลัง โอ้อวบคักอวบเนี่ย อ่ะ โอ้งามๆเลยครับเบิ้ง <laughs> โอ้สุดยอดเลย โอ้บางต้นนี่กำลังแตกยอดน้อยๆเลยครับเบิ้ง ขึ้นไปเบิ้งดูคือวะ อืม เบิ้งยอดไหม อ่ะ อืม ก็ แตกคักแตกเนี่ยแท้ ยอดน้อยๆโยนเลือกเอาเนาะ เลือก มาเบิ่งผลงานการเลาะโคกของเฮาสำหรับมื้อนี้ครับ ครับมื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อนึงเนาะที่เฮาได้ผักหวานงามๆเลยครับเบิ่งยอดอ่อนเอเล่ครับเบิ่ง ยอดอ่อนเอเล่เลยครับเหลืองอุ้ยหุ้ยเลยครับเนี่ยแกงนี่หวานจ้วยๆล่ะครับเนี่ยเนื่องจากถือฝนมาเนาะถือฝนได้สักระยะนึงแล้วเนี่ยกำลังแตกยอดกำลังฮัดเลยครับเนี่ยผักหวานเนี่ยกำลังออกหลายครับช่วงนี้แต่ว่าเพิ่นก็มาหาเก็บหลายคือกันก็ต่างคนต่างหาอยู่หากินกันไปแหล้วเนาะครับเนาะ ความหมานของเฮามื้อนี้ก็ ถือว่าเป็นอีกมื้อนึงที่หมานแล้วก็ได้ ผักหวานที่งามๆอีกคือเก่าล่ะครับสำหรับมื้อนี้ก็ได้เนาะก็ถือว่าหมานอยู่ช่วงนี้ก็ได้หลังจากที่ฝนตกลงมาก็พอได้เก็บได้เล็มไปเนาะครับเนาะสำหรับผักหวานก็ได้ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็มีความหมานมาฝากพี่น้องส่ำนี้แหละครับเบิ่งคลิปแล้วอย่าลืมกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจขอบคุณทุกๆท่านที่คอยเป็นกำลังใจให้ตลอดมาพ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับหมานอยู่ครับ